โอเค เดี๋ยววันนี้ Unboxing แล้วกัน จริงๆก็ถ่ายไว้เผื่อมีปัญหาอะไรเนาะ จะได้เคลมกับสยามได้ อันนี้ก็จะเป็น boxset หนังสือ SliverSpoon นะครับฉบับพิมพ์ใหม่ สั่งจากสยามไปเนาะเพิ่งได้มา จริงของน่าจะได้นานแล้วล่ะ แต่มันติดเสาร์อาทิตย์ ขนส่งมันไม่ยอมส่ง ได้ช้าแต่ว่าถือว่าได้นะ บล็อกนี้เป็นบล็อก กล่องไม่ใหญ่ข้างในเป็นที่ตัวเล่ม บล็อกมาทีหลัง เหรอเนี่ยมาแต่ผมได้พร้อมกันนะ เอามาดูตัวเล่มรูปเล่มก่อน12เล่มนะ ฉบับพิมพ์ใหม่จะเป็น big book พิมพ์เก่าผมไม่ได้เก็บไว้แล้ว ก็เลยเอามาเทียบไม่ได้ก็อันนี้ก็เป็น พิมพ์ใหม่ไปเลยแล้วกัน ถ่ายไว้เผื่อ มีปัญหาจะได้เคลมได้อะไรได้ เพราะว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกๆแถมตอนนี้หมดของหมดแล้วด้วย การ์ตูนขั้นเทพ ขึ้นที่เรื่องหนึ่งเลย บับเบิ้ลมาหนาอยู่นะ เล่มผมคงไม่ ยับนะ เล่ม15สันคมฮะ สันเล่มละ170 บาท เล่มใหญ่มาก เล่ม15มีทั้งหมด15เล่มจบนะครับกระดาษกรีนลีด เล่ม14ผมจะซีเรียสตรงสันเป็นพิเศษเลยถ้าสันเบี้ยวเวลาใส่บล็อกจะไม่สวย เล่ม13โอเคถือว่าผ่าน เล่ม12เล่ม11เขาซีนอย่างเงี้ย แบบ เก็บใส่บล็อกแบบตัวนี้เราไม่ต้องแกะก็ได้เล่ม12เลื่อนนิดนึงอ่ะประมาณมิลนึง เดี๋ยวลองเรียงก่อน เล่ม11โอ้ยทำไมซิวเป็นอย่างนี้วะ ซิวพองตรงหน้าม้าพอดีเลย เล่ม10เหลือที่11 10 9พิมพ์เก่าพิมพ์ใหม่ต่างกันตรงโลโก้นะพิมพ์เก่าเป็น SliverSpoon ภาษาไทยพิมพ์ใหม่เป็น SliverSpoon ภาษาอังกฤษเลย แต่ผมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่170ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆปกมันขาวล้วนเนาะ9แล้วก็8คมๆนะฮะ7 6 5 4 3 2 2เคลื่อนเป็นประมาณมิลนึงยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เล่มแรกเล่มหนึ่ง โอเคถือว่า ผ่าน ส่วนตัวนะถือว่าผ่าน แต่เราต้องมาลองเรียงในบล็อกดูว่ามันจะเพเยอไหม แต่มองด้วยตาเปล่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเคเลย ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูบล็อกกันดีกว่า บล็อกกล่องก็เริ่มเทิมเลยฮะ แต่น้ำหนักเบา เพราะผมเห็นเขาบ่นกันว่ายังไม่ได้บล็อกกัน แต่มันรอ delay แล้วมันมาพร้อมกันเลยฮะ packing ที่เช็คมีให้เช็คแค่อันเดียวด้วยนะ แต่มาสองกล่องผมก็ ก็ดีเหมือนกัน เปิดมาเจอโปสการ์ดเลยบล็อกจะได้โปสการ์ดด้วย โปสการ์ด exclusive กี่ใบก็ไม่รู้นะ ไหนๆก็ไหนๆแกะโปสการ์ดเลยแล้วกัน ผมจำไม่ได้ว่าโปสการ์ดได้กี่ใบอะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบ น่าจะครบแหละ โปสการ์ดก็ถือว่าเป็นโปสการ์ดธรรมดาเลย สวยดี ภาพส่วนใหญ่ก็เป็นภาพหน้าสีในเรื่องนั่นแหละ อ่ะมาดูไฮไลท์ boxset ห่อมาหนาแน่นดีเยี่ยม ของสภาพได้ก็โอเค ส่ง DHL ในประเทศนะฮะ ติดอย่างเดียวคือมันติดเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ ก็เลยจะช้าในวันจันทร์ จันทร์ได้แต่เที่ยงแล้วมั้ง กลับบ้านเลิกงานมาก็ลุยเลย โอ้ เขาห่อมาหนามากนะฮะห่อมาดีเลย กับของราคา 2,400 กว่าบาท เห็นเขียวๆอะ เห็นเขียวๆอะ อุ้ยตื่นเต้น นานๆผมจะแม่มอัดอย่างนี้ทีไง ไม่ขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ของแพงเลยก็เลยต้องมาอัดเผื่อไว้เผื่อเจอตำหนิอะไรจะได้เคลมได้ทันทีเลย ก็เลยอัดเป็นในตัวเลย ห่อพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่ง ดีนะเป็นพลาสติกเนี่ยพลาสติกอีกค่ายหนึ่งเป็นห่อกระดาษ เอาละหน้าตาเป็นยังไง ตอนบูใจแอนผมเคยเปิดฝาผิดด้านของบล็อกเลย นี่ราคา 2,850 บาทราคาปกนะฮะแต่ซื้อในเว็บมันลด โอ้เป็นพิมพ์ด้านว่ะ แล้วก็มีปั๊ม UV ตรงสื่อกับตรงไก่กับหมา เนี่ยท่านประธาน <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นปกเล่ม15เล่มจบ เฮ้ยสวยกว่าที่คิดว่ะเป็นพิมพ์ UV ฮะ วัวกับโลโก้ฝั่งนี้ก็เป็นปกเล่ม4มั้งผมจำไม่ค่อยได้ละ ข้างบนอ่ะจริงๆผมว่ามันโล่งไป แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าเขาแบบ เนี่ยสีทิศทาง เปิดด้านไหนวะ จำไม่ได้ว่าเปิดด้านไหน อ๋อเปิดด้านนี้ ชึบเป็นแม่เหล็กนะฮะ ข้างในกัน โอ้เป็นเหมือนกันเลยพิมพ์ UV แล้วก็ปั๊ม แต่ตรงนี้เห็นรอยแม่เหล็กนิดนึง สวยกว่าที่คิด สวยกว่าในรูปโชว์ ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็มีเชือก ว้าว ในคลิปอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สวยอ่ะ สวยเลย เรียงเลย เดี๋ยวเราช้า เชือกลงไปก่อน แบบเล่มหนึ่งไปผมจะเรียงแบบไทยนะ ซ้ายไปขวา บางคนเขาเรียงขวามาซ้ายผม จริงๆก็แล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ผมเห็นแล้วผมแบบจากเรียงซ้ายไปขวาไม่ใช่ขวามาซ้าย พอสังเกตดูบางเรื่องที่เขาปกมันต่อกันอ่ะเขาต้องเรียงไล่มาขวานะไม่ใช่ขวามาซ้าย แค่เราเปิดอ่านแบบญี่ปุ่น ความเป็น Manga ญี่ปุ่น เรียง 10 12 เชือกเป็นกลาง โอ้ยค่อนข้างฟิตพอดีเลย 15โอเค โอ้โห โปสการ์ดใส่ไว้ตรงไหนดีเนี่ย ช่องว่างไม่ค่อยมีแฮะถ้าเป็นบูใจแอนผมใส่โปสการ์ดได้ อันนี้อยากจะได้อยู่ ลองปิดดู นะเดี๋ยว ลองตั้งก่อน สุดยอดสวยว่ะ ฝา ปึ้ง ว้าว สุดยอดครับชมตรงนี้คือด้านหน้าเหรอต้องวางโชว์อย่างนี้เหรอวางโชว์ด้านไหนก็ได้หรอมั้ง นี่ก็ได้มั้ง โอ้โอเคคุ้มตังค์ผมละ ประทับใจเหมือนกัน กับบล็อก SliverSpoon นะ โอเค เดี๋ยว ก็ประมาณนี้เนาะ unboxing ไม่ได้รายละเอียดมากส่วนเรื่องนี้มันเป็นยังไงก็ เราไปหาอ่านดูแล้วกันซื้อมีให้ซื้อได้ละแบบบล็อกอาจจะหมดแล้วก็ได้แต่ว่ารวมเล่มอะซื้อได้ ก็ตกเล่มมา170ซื้อในเว็บสยามก็ลดในลดราคาเนาะ ไม่ก็ยักษ์ช็อปปะอันนี้ผมมาโฆษณาให้เขาไม่ได้ตังค์สักบาทแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรแต่หนังสือเรื่องเนี้ยดีจริงป้ายยาเลย ควรซื้อเก็บมาขึ้นหิ้งครับโคตรดี เรื่องราวของเด็กในเมืองไปเรียน โรงเรียนเกษตร